วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับพร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราวนะในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของนะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับมาหลายต่อหลายตอนเลยนะทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมครับนะมุ่งเน้นนะพัฒนาและยกระดับมาตรฐานเศรษฐกิจสีเขียวเพื่อกระตุ้นการใช้ Thailand Taxin Taxonomy นะครับให้เป็นมาตรฐานกลางของไทยนะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดตรงนี้ในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของซินโครตรอนครับนะของกระทรวง กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวเนี่ยนะถ่ายทอดเทคโนโลยี ดี แอล ซี ครับฟิล์มแกร่งสมุนเพชรเสริมเขี้ยวเล็บให้อุตสาหกรรมไทยโตไกลนะสร้างเครือข่ายนวัตกรรมยั่งยืนด้วยนะน่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวมาติดตามในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิศราโลกครับมีเรื่องราวของหุ่นยนต์อีกแล้วนะครับนะถ้าได้ยินกันใน นะ ถ้าติดตามวิทย์ดีเด็ดก็จะมีเรื่องราวของการนำเสนอหุ่นยนต์นะครับที่นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะอาจจะมีรูปร่างลักษณะ ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าหุ่นยนต์ที่จะนำเสนอกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์ตรวจคุณภาพน้ำย่อยสลายเป็นอาหารปลาครับลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ในน้ำด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิศราโลกนะน่าสนใจอย่างยิ่งเลยแต่ที่น่าๆไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งสำหรับวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมครับมุ่งเน้นพัฒนาและยกระดับมาตรฐานเศรษฐกิจสีเขียวเพื่อกระตุ้นการใช้ Thailand Taxonomy นะให้ อ่าเป็นมาตรฐานกลางของไทยเลยนะอ่ามาดูเรื่องราวตรงนี้กันนะครับนายประวิตรเกตวงศ์นะครับ นะนายประวิตรเกตวงศ์รองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมบอกว่าคณะทำงานขับเคลื่อนการกำหนดนิยามและจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะหรือว่า Thailand Taxonomy นะครับระยะที่สองเนี่ยเป็นความร่วมมือนะครับของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและอีกสามสิบสองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับ ได้ร่วมกันจัดงานสัมมนา Thailand Taxonomy สองจุดศูนย์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่ความยั่งยืนนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ให้เกิดความเข้าใจและกระตุ้นการใช้ Thailand Taxonomy นะให้เป็นมาตรฐานกลางในการกำหนดนิยามและจัดกลุ่มกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับไทยนะเป็นเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการจัดสรรเงินทุนไปยังกิจกรรมที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะเป็นหนึ่งในหน่วยงานหลักของคณะทำงานนะครับมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ระบบเศรษฐกิจและสังคมคาร์บอนต่ำ ควบคุมเอ่อควบคู่นะฮะกับกำหนดนโยบายและจัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศรวมทั้งเพื่อพัฒนาและส่งเสริมกลไกทางการเงินนะที่เอื้อต่อการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจและสังคมคาร์บอนต่ำภายใต้ร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับพุทธศักราชจุดๆๆนะที่ถูกจัดให้อยู่ในระบบ Fast Track นะครับและผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียนและเตรียมนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปสำหรับ Thailand Taxonomy นะในระยะแรกเลยนะครับครอบคลุมกิจกรรมในภาคพลังงานและขนส่งซึ่งเป็นแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดของประเทศส่วนระยะที่สองเนี่ยนะได้ขยายให้ครอบคลุมภาคเศรษฐกิจเพิ่มเติมก็คือภาคอุตสาหกรรมการผลิตภาคเกษตรภาคก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์รวมถึงการจัดการของเสียซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคิดเป็นสัดส่วนของการปล่อยเอ่อคิดเป็นสัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมากกว่าร้อยละเก้าสิบห้าของประเทศนะดังนั้น Thailand Taxonomy เนี่ยจึงถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่ทาง เศรษฐกิจนะฮะสนับสนุนธุรกิจและการลงทุนของประเอ่อของไทยเนี่ยนะให้เติบโตบนพื้นฐานของความยั่งยืนขณะเดียวกันนะครับร่างพระราชบัญญัติ Climate Change นะยังได้ถูกบรรจุใน Thailand Taxonomy นะเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะในหมวดที่ สิบสาม ว่าด้วยมาตรฐานการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการประเมินกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงในระดับนโยบายและเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสีเขียวซึ่งจะดำเนินการควบคู่กับการจัดตั้งกองทุนภูมิอากาศในหมวดที่สี่ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วยนะครับเพื่อช่วยวางรากฐานการเปลี่ยนแปลงเอ่อเปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนทั้งในมิติของการส่งเสริมการลงทุนด้านภูมิอากาศและการยกระดับขีดความสามารถของภาคธุรกิจในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่เป้าหมายเศรษฐกิจและสังคมคาร์บอนต่ำ Thailand Taxonomy นะจึงไม่เพียงช่วยยกระดับความโปร่งใสของตลาดทุนและธุรกิจนะครับแต่ยังเป็นกลไกสนับสนุนการบรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศของประเทศทั้งตามกรอบ เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนนะและเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ของไทยในระยะยาวอีกด้วยนะครับอ่ะก็ต้องว่าเดี๋ยวนี้นะเรื่องราวของนะ อ่าการจัดการสิ่งแวดล้อมนะเรื่องราวของนะครับแม้กระทั่ง Thailand Taxonomy เนี่ยนะก็เรื่อง ก็ครอบคลุมนะไปหลายๆด้านในเรื่องของอ่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับทั้งในเรื่องราวของนะ อ่าเป้าหมายนะความเป็นกลางทางคาร์บอนนะเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะหรือแม้กระทั่งนะเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนะที่นะมาเกี่ยวข้องกับการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะเดี๋ยวนี้เรื่องเรื่องราวหลายต่อหลายอย่างเลยเนาะก็จะต้องเกี่ยวกับการคำนึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็อย่างว่านะหลายภาคส่วนก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะในเรื่องราวของนะครับสิ่งแวดล้อมนะของอ่าไทยเราที่มีอยู่ณขณะนี้นะว่า เราเราจะสามารถนะใช้นะครับอ่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยนะแล้วสามารถผูกโยงไปถึงเรื่องราวของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะหรือเกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งและเป็นเรื่องที่นะท้าทายอย่างยิ่งน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับก็ต้องเอาใจช่วยนะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับเรื่องราวของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะมุ่งเน้นพัฒนาและก็ยกระดับมาตรฐานเศรษฐกิจสีเขียวเพื่อกระตุ้นการใช้ Thailand Taxonomy ให้เป็นมาตรฐานกลางของไทยนะครับอ่ะก็ต้องติดตามกันต่อตรงนี้นะครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับสำหรับวันนี้นะเรื่องราวของซินโครตรอนครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะฮะถ่ายทอดเทคโนโลยี ดี แอล ซี นะฟิล์มแกร่งเสมือนเพชรเสริมเขี้ยวเล็บให้อุตสาหกรรมไทยโตไกล สร้างเครือข่ายนวัตกรรมยั่งยืนด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นช่องทางทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ก็ว่า RMUTP Live ครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางนี้ที่ฟังคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยวันนี้ครับเรื่องราวของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนครับองค์การมหาชนกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับจัดหรืออวนี่เองนะจัดอบรมเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดเทคโนโลยีฟิล์ม ดี แอล ซี นะครับสู่ภาคอุตสาหกรรมไทยเสริมศักยภาพการแข่งขันและสร้างเครือข่ายนวัตกรรมอย่างยั่งยืนพร้อมโชว์ต้นแบบการเคลือบฟิล์ม ดี แอล ซี นะบนบรรจุภัณฑ์อาหารสมัยใหม่ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาอาหารสดลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิตครับซึ่งสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการนะ Workshop on ดี แอล ซี Tech Solutions for Industry สองพันยี่สิบห้า นะร่วมกับศูนย์เชี่ยวชาญเทคโนโลยีพลาสมา มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะณสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนจังหวัดนครราชสีมาเพื่อถ่ายทอดองค์เอ่อองค์ความรู้นะครับแล้วก็เทคโนโลยีฟิล์มคาร์บอนเสมือนเพชรนะ Diamond Like Carbon นะหรือ ดี แอล ซี นี่เองนะครับแก่ภาคอุตสาหกรรมไทยโดยมีผู้เข้าร่วมกว่า หกสิบ คนนะจากภาคอุตสาหกรรมสถาบันการศึกษาและหน่วยงานวิจัยทั่วประเทศกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักนะเพื่อส่งเสริมการรับรู้และเข้าใจเทคโนโลยีฟิล์ม ดี แอล ซี ซึ่งเป็นวัสดุเคลือบผิวที่มีคุณสมบัติโดดเด่นด้านความแข็งแรงทนทานต่อการสึกหรอและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะพร้อมทั้งเปิดเวทีให้ผู้เข้าร่วมได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้เชี่ยวชาญและร่วมกันสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านเทคโนโลยี ดี แอล ซี ในระดับประเทศนะครับภายในงานครับดร.สรายุทธตั้นมีครับหัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์และองค์ ยุทธศาสตร์องค์กรนะครับแล้วก็ดอกเตอร์พินิจกิจขุนทศหัวหน้าฝ่ายวิจัยและประยุกต์ใช้แสงซินโครตรอนนะพร้อมด้วยคณะนักวิจัยของสถาบันและผู้เชี่ยวชาญด้าน ดี แอล ซี ได้ร่วมบรรยายและนำเสนอความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีพร้อมทั้งแนวทางการประยุกต์ใช้ฟิล์ม ดี แอล ซี ในภาคอุตสาหกรรมจริงผู้เข้าร่วมนะยังได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการวิจัยแสงซินโครตรอนและห้องปฏิบัติการเอ่อเทคนิคและวิศวกรรมของสถาบันนะเพื่อเรียนรู้กระบวนการวิจัยและพัฒนาอย่างใกล้ชิดหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงานเลยก็คือการนำเสนอความก้าวหน้าของโครงการพัฒนานะครับเครื่องมือเอ่อเครื่องต้นแบบสำหรับการเคลือบฟิล์ม ดี แอล ซี บนบรรจุภัณฑ์อาหารสมัยใหม่ซึ่งมีศักยภาพในการยืดอายุการเก็บรักษาอาหารสดนะครับลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวและลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมทั้งยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิตนะครับนอกจากนี้การจัดเวิร์กช็อปยังเป็นเวทีสำคัญในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาคอุตสาหกรรมนักวิจัยและสถาบันการศึกษาเพื่อร่วมกันผลักดันการพัฒนาเทคโนโลยี ดี แอล ซี นะให้เกิดการใช้งานจริงในระดับอุตสาหกรรมและต่อยอดสู่การพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงของเอ่อของประเทศในอนาคตด้วยนะครับก็อย่างว่านะใครที่ติดตามวิทย์ดีเด็ดกันมาโดยตลอดก็จะนำก็มีนะถ้ามีเรื่องราวของซินโครตรอนจะเห็นว่าเรื่องราวของซินโครตรอนนะแสงซินโครตรอนเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะนะใช้ประโยชน์เขาเรียกว่าเกือบจะครอบจักรวาลหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะแต่เห็นว่าใช้ประโยชน์กันเยอะแยะเลยนะรวมไปถึงเรื่องของนะครับเอ่อการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะเป็นการลดใช้สารเคมีอีกด้วยนะนะลดเอ่อลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยนะครับ นะพวกนี้นี่ไม่แน่นะครับนะถ้าทำเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการนำร่องนะสอดคล้องกับการที่ว่านะครับทำให้นะเอ่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในอนาคตเลยก็อาจอาจจะเป็นไปได้นะคุณผู้ฟังนะครับเดี๋ยวนี้หลากหลายองค์กรหลากหลายหน่วยงานในไทยนะครับเอาเฉพาะในไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องของ เอ่อมีนโยบายในการ นะครับทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะมีการทำเอ่อก็เรียกว่าทำภารกิจนะครับให้เป็นไปตาม เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนเอ่ยนะหรือแม้กระทั่งนะครับเป้าหมาย ที่จะทำให้ก๊าซ สุทธินะก๊าซภาวะเรือนกระจกเนี่ยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่สำคัญที่ให้ความสำคัญต่อการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและ การนะครับก็เรียกว่าเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์อีกด้วยนะครับก็คือเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิตเนี่ยแหละนะครับนะก็เห็นว่าเรื่องราวของแสงซินโครตรอนนะครับใช้ประโยชน์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวถ้าติดตามวิทย์ดีเด็ดกันมาโดยตลอดเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับองค์การมหาชนกระทรวงอวนะถ่ายทอดเทคโนโลยี ดี แอล ซี นะฟิล์มแกร่งเสมือนเพชรเสริมเขี้ยวเล็บให้อุตสาหกรรมไทยโตไกลสร้างเครือข่ายนวัตกรรมที่ที่ยั่งยืนอีกด้วยนะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์อีกแล้วนะครับนะเดี๋ยวนี้หุ่นยนต์ทำอะไรได้หลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียวนะอาจจะมีรูปลักษณ์ที่นะครับแตกต่างกันออกไปนะครับผลิตโดยทีมนักวิจัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับหลากหลายทีมกันเลยทีเดียวหุ่นยนต์ที่จะนำเสนอกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์ตรวจคุณภาพน้ำครับย่อยสลายเป็นอาหารปลาลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ในน้ำด้วยนะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับวิทย์สถานโลกครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิทย์สถานโลกครับเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์ย่อยสลายได้ทางชีวภาพครับทางเลือกที่ปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการให้กับปลาครับใช้แทนอุปกรณ์ตรวจสอบสิ่งแวดล้อมแบบเดิมนะนักวิทยาศาสตร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ครับได้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการพัฒนาหุ่นยนต์สายลับตัวเล็กๆที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพหรือสามารถให้ปลากินได้นะเมื่อปล่อยหุ่นยนต์ลงสู่แหล่งน้ำโดยไม่คิดนำกลับขึ้นมาโดยเอ่อโดยบทความเกี่ยวกับการศึกษานี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communications นะครับอุปกรณ์ตรวจสอบแบบดั้งเดิมมักทำจากอิเล็กทรอนิกส์หรือโพลิเมอร์นะโดยเมื่อไม่ใช้งานแล้วเนี่ยก็ไม่ย่อยเอ่อไม่สามารถย่อยสลายได้นะและสร้างขยะเป็นจำนวนมากด้วยนะครับนักวิทยาศาสตร์จึงพัฒนาหุ่นยนต์ใต้น้ำรุ่นใหม่นะครับที่รูปร่างเหมือนเรือยนต์มีความยาวประมาณห้าเซนติเมตรและมีน้ำหนักเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่สาม กรัมตัวเรือทำมาจากเม็ดอาหารปลาที่ถูกบดให้เป็นผงนะผสมกับสารยึดเกาะไบโอโพลิเมอร์นะเทลงในแม่พิมพ์รูปเรือนะจากนั้นจึงทำให้แห้งด้วยการแช่แข็งนะครับตรงกลางของตัวหุ่นยนต์จะมีห้องบรรจุผงผสมกรดซิตริกนะและโซเดียมไบคาร์บอเนตที่ไม่เป็นพิษและห้องดังกล่าวครับจะถูกปิดผนึกด้วยปลั๊กเจลที่ด้านล่างของตัวเครื่องและเชื่อมต่อกับแหล่งเก็บไมโครฟลูอิดิกนะครับที่บรรจุโพรพิลีนไกลคอลนะครับซึ่งประกอบเป็นชั้นบนสุดของตัวหุ่นยนต์เมื่อวางหุ่นยนต์อยู่บนผิวน้ำแล้วเนี่ยน้ำจะค่อยๆไหลผ่านปลั๊กกึ่งซึมผ่านได้นะครับเมื่อน้ำผสมกับผงในห้องนะครับจะเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นและผลิตก๊าซ ซี โอ ทู นะ ก๊าซจะขยายตัวเข้าไปในอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ดันไกลคอลนะครับออกจากรูที่ปลายด้านหลังของหุ่นยนต์การที่ไกลคอลถูกขับออกมาจากเอ่อออกมาเนี่ยนะจะลดแรงตึงผิวของน้ำโดยรอบนะทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้าหุ่นยนต์จะถูกวางไว้บนผิวน้ำในบ่อทะเลสาบหรือแหล่งน้ำอื่นๆนะเมื่อหุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปมา บนพื้นผิวน้ำเซ็นเซอร์บนหุ่นยนต์จะรวบรวมข้อมูลนะครับอย่างเช่นอุณหภูมิของน้ำค่า พี เอช นะและก็ระดับมลพิษข้อมูลดังกล่าวสามารถส่งผ่านระบบไร้สายหรือรับข้อมูลจากหุ่นยนต์บางตัวที่สามารถดึงดูดดึงข้อมูลได้นะหลังจากใช้งานลำเรือจะเปียกและนิ่มจนเริ่มจมนะกลายเป็นอาหารปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆและแม้ว่าไม่มีสัตว์น้ำตัวไหนกินหุ่นยนต์เข้าไปตัวอุปกรณ์ก็สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะน่าสนใจนะหุ่นยนต์นะสามารถย่อยสลายเองและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกต่างหากนะแถมยังย่อยสลายเนี่ยเป็นอาหารปลาอีกด้วยนะครับอะไรจะดีขนาดนี้เนี่ยนะครับเป็นหุ่นยนต์ที่เขาเรียกว่าอยู่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและไม่ทำลายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยผมเชื่อว่านะครับด้วยกลไกทางวิทยาศาสตร์นี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะว่าหุ่นยนต์นะครับตรวจคุณภาพน้ำนะแถมย่อยสลายเป็นอาหารปลาและเป็นการลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ในน้ำเนี่ยนะครับนะมีกลไกของมันนะแล้วก็ เป็นกลไกที่ต้องบอกว่านะหลายประเทศก็ควรที่จะนะครับนำแบบอย่างเนี้ยลองไปประยุกต์ใช้ดูไปปรับใช้ดูนะครับรับรองได้เลยนะครับว่านะเราสร้างสิ่งประดิษฐ์สร้างหุ่นยนต์สร้างแขนกลอะไรพวกนี้นะแล้วสามารถนะครับถ้าเกิดไม่อยากจะใช้แล้วเนี่ยนะหรือว่าเกี่ยวอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำอ่ะเรื่องของเกี่ยวกับน้ำเรื่องของแม่น้ำทะเลสาบอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไปตรวจอะไรพวกนี้นะ นะแล้วสามารถย่อยสลายนะกลายเป็นอาหารปลาแถมยังลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ในน้ำเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยเนี่ยนะรับรองว่าสุดยอดไปเลยนะแจ๋วเลยจริงๆนะครับน่าสนใจอย่างยิ่งจริงๆหลายต่อหลายประเทศอย่างที่บอกครับว่านะลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับรับรองว่าจะสามารถนะครับ ทำให้นะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังคงยั่งยืนอยู่ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทยาโลกท้ายรายการแล้วครับคุณผู้ฟังนะถ้าเกิดนะอยากจะติดตามรับชมรับฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับรวมไปถึงวิทย์ดีเด็ดนะครับ ที่จะอยากจะฟังย้อนหลังกันนะครับก็เข้าไปได้เลยที่ YouTube RMUTP Live แห่งนี้เข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคุณผู้ฟังชอบรายการไหน ตอนไหนนะครับก็ติดตามนะเลือกคลิปเลยนะครับนะที่อยากจะติดตามรับชมรับฟังแหละนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด